สวัสดีครับวันนี้เกมบรีผมครับ Mister K วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ครับที่มาแล้วครับซึ่งเป็นข่าวสารของกาชาที่หลายคนแหละรอคอยมานานมากๆครับแล้วก็ถามผมมา เยอะมากๆถามทั้งในคอมเมนต์ใน YouTube ถามทั้งในข้อความใน Facebook ส่วนตัวก็ถามมาเยอะเหลือเกินครับว่ากาชานี้เมื่อไหร่จะมาครับและวันนี้มาแล้วครับข่าวสารของกาชาควินซี่ครับแบมเบสตาครับแอดคินครับและก็แคนดิสครับสามควินซี่ได้มาแล้วโอ้โหรอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งตอนแรกกาชาเนี้ยคิดว่าจะมาในช่วงต้นเดือนแต่ไม่ใช่แฮะมาช่วงกลางเดือนนะครับซึ่งกาชานี้ครับจะมาในวันที่สิบเก้านะครับสิบเก้านี้บ่ายสองโมงถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับบ่ายสองโมงเช่นเดียวกัน โอเคกาชานี้มีอะไรบ้างเอ่ยตัวละครในกาชานี้มีทั้งหมดคือหกตัวนะครับ คือถ้ามองอย่างเงี้ยนะมองแบบผิวเผินอย่างนี้นะ ผมว่า <laughs> คือถ้าไม่ออกไอ้เจ้าสามตัวละครหน้าตู้เนี่ย นอกนั้นมันดู ธรรมดาแล้วก็เก่า บ้างบางตัวเก่าบ้างบางตัวนะแต่ตัวละครอื่นๆนอกจากสามตัวละครหน้าตู้เนี่ยค่อนข้างจะดูในระดับที่ธรรมดา มากๆนะครับโอเคครับเรามารีวิวกันเลยครับผมจะเริ่มจากซุยฟงนะครับ ซุยฟงครับเป็นสายตี skill นะครับแล้วก็เป็นสายตีระยะไกลด้วยเป็นตัวละครของเทศกาลวันฮาโลวีนนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็สามปีแล้ว สองพันสิบเจ็ด นะครับนี่คือฮาโลวีนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็เป็นตัวละครค่อนข้างจะเก่าพอประมาณแล้ว skill link ก็คือจะฮิวเลือดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อผ่านด่านนะครับก็ ลิงก์ก็ถือว่าธรรมดานะครับและการเล่นของมันนั้น skill สองของซุยฟงนั้นจะกลายเป็น buff โจมตีนะครับจะเป็นการ buff โจมตีให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย ส่วนสามนั้นจะโจมตีทางหน้าจอนะครับส่วนหนึ่งจะเป็นการโจมตีไปด้านหน้านะครับ อ่าจุดเด่นๆของซุยฟงเหรอ น่าจะเป็นการ buff ครับมี skill buff แล้วก็ skill ไม่ตายก็คือสามารถลดพลังป้องกันได้ด้วยก็น่าจะมีแค่สองจุดครับมีแค่สองจุดนี้เลยที่เป็นจุดเด่นๆของซุยฟงนะครับซึ่งซุยฟงร่างนี้ไม่มี skill อาบิในการกระโดดหลบไวๆเหมือนร่างอื่นๆนะครับร่างอื่นๆของซุยฟงนั้นจะสามารถกระโดดหลบได้แบบ สองสาม ครั้งติดๆกันเลยใช่ไหมแต่ซุยฟงร่างนี้ไม่สามารถกระโดดหลบได้แบบติดๆกันนะครับก็อาจจะเป็นข้อด้อยของร่างนี้ก็ได้ ก็เป็นซุยฟงร่างในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับของฮาโลวีนเนาะเอาไปสัก เจ็ดคะแนนนะครับเจ็ดคะแนนครับซุยฟงครับ ต่อไปครับโยรุอิจิครับในร่างของวันฮาโลวีนครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวละครตัวนี้ครับค่อนข้างจะเก่งนะครับใช้คำว่าเก่งเลยครับตัวละครตัวนี้ครับมีการโจมตีธรรมดาที่ค่อนข้างจะวงกว้างมากๆครับแล้วก็มี อาร์ บี ครับในการเพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มเติมขึ้นไปด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ตัวละครตัวนี้นั้นเป็นสายตีธรรมดาที่ตีได้ค่อนข้างจะกว้างมากๆครับแล้วก็มี skill link ก็คือเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเล่นก็ได้ลิงก์ก็โคตรดีนะครับแล้วก็มี skill อาร์ บี ครับในการทำให้กระโดดหลบครับทำให้การเคลื่อนที่การวิ่งนั้นไวยิ่งขึ้นครับเป็นตัวละครที่วิ่งไวมากๆครับและก็กระโดดหลบได้ไวโคตรๆครับเป็นตัวละครสายตีธรรมดาที่พลิ้วมากๆครับและก็มีการเพิ่มพลังโจมตีของธรรมดาเพิ่มเติมขึ้นไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลิงก์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกลายเป็นเพิ่มไปเลยถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหโคตรแรงครับแล้วก็ skill สองก็คือจะเป็นการทำ damage รอบตัวนะครับจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปรอบตัวซึ่งจะคงอยู่ประมาณห้าวินะครับ เก่งนะครับตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งนะครับเก่งมากๆเลยผมให้ไปเลยแปดคะแนนนะครับโยรุอิจิแปดคะแนนครับ และก็ฮิเมจังครับฮิเมจังร่างวันฮาโลวีนครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวละครตัวนี้ครับเป็นสายตี skill นะครับและก็เป็นสายตีระยะใกล้แต่ skill การโจมตีของฮิเมจังนั้น skill สองครับ skill สองจะเป็นการโจมตีแบบระยะไกลนะครับค่อนข้างจะแปลกเลยหนึ่งกับสามไม่ตายและการตีธรรมดาครับจะเป็นการโจมตีแบบระยะใกล้นะครับส่วน skill สองนั้นจะเป็นการโจมตีแบบระยะไกล และมีการเพิ่มระยะของการตีธรรมดาและการตี skill เพิ่มเติมขึ้นไปด้วยถือว่าเป็นตัวละครที่มี skill และการตีธรรมดาค่อนข้างจะวงกว้างนะครับ skill หนึ่งนั้นจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าสองนั้นจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปด้านหน้าสามนั้นสามารถชาร์จได้ครับถ้าหากชาร์จเต็มครับ skill ก็จะโจมตีทั้งหน้าจอครับและก็จะรุนแรงขึ้นนะครับและการโจมตีทุกอย่างครับจะมีผลของคำสาปนะครับค่อนข้างจะดีนะดีนะครับแต่ก็ดีไม่สุดครับเพราะ skill ของมันนั้นผมคิดว่าค่อนข้างจะช้าสักนิดนึงถึงจะมีการเพิ่มระยะของ skill หรือการตีธรรมดาเพิ่มเติมขึ้นไปก็เหอะแต่มันก็จะช้านิดนึงส่วนสามถ้า skill สามนั้นชาร์จไม่เต็มครับวงมันก็จะไม่กว้างมากนะแต่ถ้าชาร์จเต็มแต่ก็ต้องเสียเวลาชาร์จหน่อยนะครับแต่ถ้าชาร์จเต็มมันจะวงกว้างมากๆทางหน้าจอนะครับก็เป็นตัวละครที่เล่นได้แหละ ก็อยู่ในระดับที่ต้องเรียกว่าเล่นได้กลางๆครับเอาไปสักเจ็ดคะแนนนะครับเจ็ดคะแนนครับฮิเมจังนะครับ ต่อไปครับชูเฮครับชูเฮตัวละครตัวนี้ครับเป็นสายตีธรรมดานะครับแล้วก็เป็นสายตีแบบระยะไกลด้วยตัวละครตัวนี้ครับค่อนข้างจะเก่งครับเก่งเลยนะคือถ้าใครที่ไม่เคยลองเล่นมันมาก่อนครับอาจจะเห็นหน้าตาและอาจจะมองข้ามกันไปก็ได้ คือผมเห็นเยอะแล้วคนมองข้ามไอ้เจ้าหมอเนี่ยไปเยอะมากๆแต่ถ้าคุณเคยลองเล่นมาก่อนนะครับคุณจะรู้เลยครับว่ามันตีแรงมากๆและเก่งนะครับ skill link ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็มี skill อาร์ บี ในการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ อาร์ บี บวกกับ skill link ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลายเป็นว่ามันเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาของตัวเองครับไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าโคตรเยอะครับและดีมากๆเลยครับและก็ skill ไม้ตายครับ skill ไม้ตายนั้นมีผลของการติดไฟฟ้าครับและก็จะลดพลังป้องกันด้วย ว้าวค่อนข้างจะว้าวนะครับคือทั้งลดพลังป้องกันและก็ติดไฟฟ้าได้ด้วยเป็นตัวละครสายตีธรรมดาที่ค่อนข้างจะเก่งและตีแรงมากๆแต่คนค่อนข้างจะมองข้ามมันไปเยอะมากๆครับผมให้ไปเลยแปดคะแนนนะครับแปดคะแนนครับชูเฮนะครับ ต่อไปครับชินจินะครับชินจิตัวละครตัวนี้เป็นสายตีธรรมดานะครับและก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีเงื่อนไขในความเก่งกาจแบบสุดๆนิดหนึ่งนะครับเงื่อนไขก็คือต้องเลือดน้อยเท่านั้นนะครับเพราะ skill link ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งสองด้านนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากเลือดน้อยลง เหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องเป็นอะไรที่ลำบากนิดนึงครับต้องเลือดน้อยนะถึงจะเก่งสุดๆนะครับ ตัวละครตัวนี้ถามว่ามันดีหรือเปล่าผมคิดว่าดีนะครับเพราะมี skill อาร์ บี ในการกันน้ำแข็งและกันไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคือมันกันทั้งน้ำแข็งและไฟฟ้าและก็มี skill ในการเพิ่มระยะในการตีธรรมดาเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยและก็เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาของตัวเองเพิ่มขึ้นไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าโคตรเยอะ เป็นตัวละครสายตีธรรมดาที่ตีแรงจริงๆแต่มันก็จะทำให้สุดจริงๆก็ยากเพราะต้องเลือดน้อยเท่านั้น แต่ถ้าเราตัดไอ้ตรงที่ว่าเลือดน้อยออกไปมันก็แรงอยู่แล้วครับเพราะมันเพิ่มไปตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พลังโจมตีธรรมดาตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และระยะในการตีของมันนั้นวงกว้างมากๆครับ skill สองครับจะเป็นการปล่อยคลื่นพายุออกไปด้านหน้านะครับและก็จะคงอยู่ประมาณห้าวิซึ่งดีมากๆก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าเก่งตัวหนึ่งเลยนะแต่อาจจะเล่นยากสักหน่อยครับก็เอาไปแปดคะแนนนะครับแปดคะแนนครับชินจินะครับ และก็เทสะซังเงสึนะครับตัวละครตัวนี้ครับเป็นสายตีระยะไกลนะครับแล้วก็เป็นสายตี skill ด้วย skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับลิงก์ดีมากๆ อ่า skill อาร์ บี ก็จะมีการกันไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมนอกนั้นก็ดูธรรมดานะครับแต่การโจมตีของมันนั้นค่อนข้างจะวงกว้างนะครับ skill สองก็คือจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปด้านหน้านะครับแล้วก็จะคงอยู่ประมาณห้าวิ ซึ่งมันก็ดีแหละแต่มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดูธรรมดามากๆถ้าคุณต้องการตัวละครที่ skill วงกว้างๆเล่นง่ายๆตีไกลๆสายตี skill เนี่ยมันก็เหมาะอะแหละคือมันเก่งแหละถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับ skill ดีวงกว้างแหละแต่ดูค่อนข้างจะดู เฉยๆมากๆเลยก็เอาไปแปดคะแนนนะครับแปดคะแนนครับเทสะซังเงสึนะครับ และก็สามตัวละครหน้าตู้ครับเริ่มจากแคนดิสนะครับแคนดิสนั้นเป็นสายตี skill นะครับและก็ตีแบบระยะใกล้ แคนดิสครับเป็นตัวละครที่มีฮิตในการโจมตีเยอะมากๆและ skill วงกว้างมากๆครับเพราะมี อาร์ บี ครับในการเพิ่มระยะของ skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ skill สองของมันครับจะเป็นการปล่อยสายฟ้าออกไปด้านหน้าครับซึ่งมีฮิตเยอะมากๆส่วนสามจะโจมตีทางหน้าจอนะครับหนึ่งจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าครับซึ่งจะมี damage รอบตัวด้วยเป็นตัวละครค่อนข้างจะ skill วงกว้างมากๆและรวดเร็วมากๆครับทั้งกว้างเร็วและแรงมากๆครับส่วน skill ไม้ตายนั้นจะมีผลของการติดไฟฟ้าและลดพลังป้องกันด้วยครับทั้งติดไฟฟ้าและลดพลังป้องกันเอาไปเลยสิบเต็มสิบครับเก่งจริงๆนะครับตัวละครตัวนี้เอาไปเลยสิบเต็มสิบครับแคนดิส ต่อไปครับแบมเบสตากับบัตเตอร์บายครับเป็นตัวละครสายตี skill แบบตีระยะไกลนะครับตัวละครตัวนี้ก็เหมือนแคนดิสครับแต่จะแตกต่างจากแคนดิสตรงที่ว่าแคนดิสนั้นเป็นสายตีระยะใกล้ที่ skill วงกว้างมากๆส่วนแบมเบสตาครับเป็นสายตีระยะไกลที่วงกว้างโคตรๆครับ ใช้คำว่าโคตรๆเลยครับเพราะแม่นางนั้นเป็นตัวละครที่ระเบิดตูมตามอลังการมากๆครับและก็ damage กว้างมากๆครับหนึ่งก็กว้างสองก็กว้างสามนั้นทางหน้าจอนะครับเป็นตัวละครที่เล่นได้โคตรจะสนุกเลยครับและก็ระเบิดตูมตามมากๆคือเป็นตัวละครที่ผมแทบจะไม่ต้องพูดอวยเลยครับเพราะมันเก่งจริงๆนะครับเอาไปเลยสิบเต็มสิบครับแบมเบสตาบัตเตอร์บายครับ และก็สุดท้ายครับแอดคินครับแอดคินครับหนึ่งในตัวละครมหาเทพแห่ง พี วี พี ในปัจจุบันนะครับตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมนะครับที่มี skill ในการลดค่าพลังของคู่ต่อสู้ได้ โดย skill ที่สองครับ skill สองก็คือสามารถลดค่าพลังของคู่ต่อสู้ได้ครับซึ่งมันดีมากๆในโหมด พี วี พี หรือโหมดธรรมดาก็ได้ คือในการลดค่าพลังครับ สมมุติปกติคุณตีเข้า หนึ่งร้อย ครับ พอแอชคินนั้นกด skill สองปุ๊บ คุณจะตีแรงขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คือศัตรูนั้นจะถูกลดพลังป้องกัน พลังโจมตีค่า cri ครับ โจมตีป้องกันค่า cri ถูกลดทั้งหมดนะครับ ค่อนข้างจะโคตรดีมากๆ และมี skill อาร์ บี ในการกันไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดชะงักด้วย และเพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มเติมขึ้น เอ้ย การตีธรรมดาเพิ่มเติมขึ้นไปด้วย และก็มีเกราะ สิบ ครั้งเมื่อเริ่มด่านเริ่มเกมครับ เป็นตัวละครที่ดีโคตรๆเก่งมากๆในโหมด พี วี พี นะครับ ในปัจจุบันนี้นะ ส่วน skill ไม่ตายนั้นมีผลของสั่งตายครับ ซึ่งผลของสั่งตายนั้นถ้าหากมันติดเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเลือดเท่าไหร่ก็ตายทุกตัวครับ แต่โอกาสติดนั้นอาจจะน้อยครับ น้อยนะครับ แต่ถ้าติดเมื่อไหร่ ถ้าหากเลือดเต็มก็ตายนะครับ เป็น skill สั่งตายที่โคตรดีนะครับ แล้วก็เก่งมากๆด้วย skill ดี มีจุดเด่น มีการกันพิษ การไฟฟ้าด้วย มีเกราะ barrier ด้วย สิบ ครั้ง โอ้โห เอาไปเลย ยี่สิบ เต็ม สิบ ครับ แอชคินนะครับ กาชานี้ก็มีประมาณนะครับ ซึ่งอาตัวละครนอกจากตัวละคร สาม ตัวหน้าตู้เนี่ย นอกนั้นผมไม่ได้ให้ เก้า เลยนะครับ ผมให้ แปด ให้ เจ็ด ก็เพราะผมต้องการจะให้เห็นว่ามันมีระยะห่างตรงที่ว่า แปด กับ สิบ ไม่มี เก้า ครับ เพราะตัวละครพวกนี้มันก็เล่นได้แหละ แต่มันไม่ถึงกับว่าตัวละคร สาม ตัวหน้าตู้ มันไม่ใกล้เคียงเลยด้วย ไม่ใกล้เคียงเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเปิดกาชาเนี้ยขอให้ภาวนาครับ ให้ได้หน้าตู้นะครับ เพราะตัวละครหน้าตู้เนี่ยมันเก่งจริงๆ แล้วมันค่อนข้างจะมีระยะห่างของความเก่งกาจหน้าตู้กับหลังตู้นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆ ถามว่าควรเปิดเท่าไหร่ ผมไม่บอกแล้วกันนะ เพราะกาชาเนี้ยบางคนก็จะเปย์หมดตัวแน่นอน เพราะมันดีมากๆ ก็ยังไงก็ลองคิดกันดูแล้วกันนะครับ ลองคิดกันดูว่าจะเปย์เท่าไหร่ เปย์หมดตัวเป็นหมื่นเป็นแสนก็ลองดูแล้วกันนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ